เกาเหลาอะไรนะหมู
เกาเหลาหมูตุ๋นไก่ตุ๋น
เอาหมูตุ๋นครึ่งหนึ่งได้ไหม
ได้
ครึ่งหนึ่งแล้วไอ้กันหมู
เครื่องนึงใส่หมูดิบไป
หมู
มีอยู่เอาไหม
หมูหมัก
หมูดิบเลยอ่ะใส่มาเลยหมูดิบอ่ะ
หมูหมักไม่เอาหมูดิบดิหมูหมัก
หมูดับได้หมูหมัก
หมูหมัก หมูดิบกินแล้วหูดับ
หมูดับไม่ดับหรอกเคี้ยวก่อน
เอ้ยดับดิไม่งั้นคุยไม่รู้เรื่องนะอีกวันหนึ่ง
เอาบีบบีบ เออนี่ได้ปิดร้านไง เอาหมูตุ๋นกับหมูหมักเกาเหลา
ไม่พูดเล่น
แม่
เอาหมูตุ๋นแล้วก็เอาไก่ตุ๋น
ไปหาอ้อยเลย
เอาจริงๆเอาจริงๆไม่ได้พูด
ไม่เดินแล้ว ไม่เดินแล้วเลิกเดิน
เอาจริงๆเอาจริงๆ
เสียเวลา
เอาหมูตุ๋นกับไก่ตุ๋นอย่างละถุงเกาเหลา
อย่างละชุด
อย่างละชุด ไม่เอาเส้นนะไม่กินเส้นนะ
รู้
เพราะเส้นที่บ้านมี
เอาต่อเอาต่อโอเคยัง
เดี๋ยวใส่เส้น เอา
ส่งแล้วนะส่งแล้วนะ ตัว
ทำไมอ่ะรสหมูเยอะแยะในตลาด
มันไม่แข็งตัว
ไม่แข็งตัว
ถ้าใส่ไปในหม้อแล้วมันเละเข้าใจป่ะ
มันเละได้ไงก็ต้มรสหมูมันยังไม่เละเลย
ก็เขาไม่ได้แซงไปในหม้อ
ฮะ
อันนี้ผมขายหมูตุ๋นไก่ตุ๋นผมไม่ได้ขายต้มรสหมู เฮ้ยเข้าใจเลยหน่อยดิคุณเนี่ย เลย เป็นคนที่
วุ่นวายเนาะ
ใช่
เมื่อกี้ดักพี่ต่ายได้คนหนึ่ง
ไหน
พี่ต่ายมาซื้อข้าวไข่เจียว
แสดงว่าเขาท้องไม่เสีย
<laughs> ไม่แต่ว่า
เขาแสดงว่าเขา
เขาถ่ายท้องแล้วเมื่อวาน
ใช่เป็นปกติแล้ว แล้วเขาก็ขี้แบบเป็นปกติแล้วก็เลยไม่ไปกินก๋วยเตี๋ยว ถ้าขี้ไม่ค่อยออกก็กินก๋วยเตี๋ยว
อันนี้เมียสั่งนะเนี่ย เมียบอกว่าป้อยขายอะไรก็สั่งมา
ไป
เมียกิน
นะ
เมียกิน
อ๋อ ว่าสายอะไรกินอะไรก็กินอย่างนั้น